ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วโน่นนะครับกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะฮะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเจ้าการ์ดใหม่กันนะครับ อันนี้ก็เป็น clan นารุคามินะครับการ์ดใหม่ก็จะเป็นการ์ดเจ้า Reverse นั่นเองนะครับอ่ะฮะถามว่าการ์ด Reverse โหดไหมพี่ ไม่บอกแล้วกันนะนะฮะก็รอดูไปเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นร่าง Reverse ของRoving Sword Dragon นะครับ แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Roving Saber Dragon Reverse นะครับ <laughs> ก็เป็นชื่อที่แบบว่าแบบเท่ดีนะครับนะฮะก็แตกต่างจากพี่คายนิดหนึ่งนะฮะนะฮะ ส่วนใครที่รอ clan นารุคามิอยู่นะครับ ที่เป็น Reverse เนี่ย ก็รอไปอีก 2 เดือนนะครับสำหรับเติม EN นะนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะเนาะ <laughs> นะครับ ขอพูดคร่าวๆก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ clan นารุคามินะครับ ที่เป็นการ์ดใหม่นะครับ ที่ถูก reverse นะครับ ขอพูดนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการ์ดใหม่นะครับ ก็การ์ดใหม่ก็เป็นการ์ดที่ถามว่าน่าผิดหวังไหมก็ไม่น่าผิดหวังสักเท่าไหร่นะ ก็คือมันโหดแหละนะครับ แต่ว่า คนเขาก็ ไม่ค่อยเล่นกันเหมือนเดิมแหละนะครับ โคตรน่าสงสารเลยจริงๆนะ ก็คือมันเป็นการที่โหดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยเล่นกันจริง ๆ นะ อันนี้สาเหตุ เกิดเพราะว่าอะไร เพราะว่า rate up ไม่มีนะฮะนะครับ คนเขาเลยไม่เล่นกันแค่นั้นนะฮะถ้าสมมติ rate up มีนะครับ ผมเชื่อได้ว่า clan นารุคามินะฮะคนเขาจะเล่นกันเยอะนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ rate up ไม่มีไงนะฮะคนเขา เลยไม่เล่นกัน คนเขาก็เลยหันไปเล่นในนี่กัน หันไปเล่นพวก Shadow Link Joker กันนะครับนะฮะ ก็น่าสงสารนิดๆนะครับ <laughs> นะครับ ก็ ถามว่า สำหรับผมนี่มันสะเทือนไหมก็ไม่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่น clan เจเนอยู่แล้วไงอ่ะฮะ ก็นิดๆนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยสะเทือนนะอ่ะฮะ นี่ครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็เดือนหน้าก็ครบรอบ1 ปีแล้วนะอ่ะฮะ ก็ท่านผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ
熱き血潮の真紅の竜、リレイザー、ボーイングソードドラゴン。
Roving Sword Dragon นะฮะ อ่ะ คอไปก่อนนะครับ ข้อ นะฮะ อันนี้ก็เป็นตอนที่ ตอนที่ไอ อีชิดะนะครับไปสู้กับไอจิใช่ไหมที่ไปท้าสู้เนาะนะครับ แล้วก็โดน reverse ครั้งแรกนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าใคร reverse อีชิดะคนแรกนะ น่าจะเป็นประธานนักเรียนนะ ใช่ไหม ประธานนักเรียนไอ เลขาสิใช่ไหม เลขาที่เป็น ผู้หญิงอ่ะท่านผู้ชมนะฮะผมจำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็ clan event เดือนหน้านะครับของเซิร์ฟเวอร์ ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็น clan นารุทากิอานา นารุทากินะครับ หรือว่าเป็น clan นินจาท่านผู้ชมครับนะครับคนใช้ก็จะเป็น นินจามาสเตอร์ลีโอนะครับนะฮะสำหรับเดือนหน้านะสำหรับของ JP นะครับนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะ ตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้นี่มันจะมาไงไอ เนโอเนต้าจะมา แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นของ นินจามาสเตอร์ลีโอนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องช่วงนั้นก็อาจจะเป็นการต่อสู้ของมาสเตอร์ลีโอกับ ใครเอ่ย กับ นาอิสะนะครับ ที่โดน reverse ไปแล้วนะฮะสำหรับเนื้อเรื่องตอนนั้นนะ ฮะ แล้วก็ clan เดือนหน้าผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะนะครับนะฮะสำหรับ clan เดือนหน้าก็จะลิ้นร่วนนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับ นอกจากเรื่องเดือนหน้าจริงๆนะนะฮะ ก็วันที่ 30 ผมก็เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ใครที่เปิดเทอมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมก็เปิดเหมือนกันนะนะฮะก็หลังจากวันที่ 30 ไปก็ต้อง ลงคลิปประมาณตอน4โมงเหมือนเดิมนะครับนะฮะก็จะไม่ลงตอน8โมงครึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ
暗黒の暗闇に燃え上がる漆黒の炎。ライドイレイザーボーイングセイバーブレイクライド。
Skill ของ Whirling Sword Dragon นะฮะก็เป็นการทำลายเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ skill ของทั้งสองตัวเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะ skill ของเกรดศูนย์ทำงานนะครับ ก็เมื่อ rear guard ฝั่งตรงข้ามนะครับ ถูก retire ด้วย skill นะครับ ของการ์ดที่มีคำว่า Eraser นะครับนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็พลังของ Vanguard นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 3,000 นะครับ แล้วก็คีบวก1นะฮะ แล้วก็skill Limit Break ของ Whirling Saber Dragon Reverse นะครับ ก็ counter blast 1ใบนะครับทำการล็อก rear guard ฝั่งเรา 2 ใบนะครับ แล้วก็ทำลายการ์ดฝั่งตรงข้าม 2 ใบครับ เริ่มจากแถวหลังก่อน นะครับ อ่ะแล้วก็ เมื่อใช้ skill นะครับ เมื่อทำลายเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พลังก็จะเพิ่มขึ้นอีก10,000นะครับ แล้วก็เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คืออะไรก็คือถ้าการ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับ ถูก retire ออกไป3ใบนะครับ critical ก็จะเพิ่มขึ้นอีก1เป็นการที่ขี้โกงนะ โอเคนะครับ ก็สรุปได้ว่าเป็นการที่ขี้โกงนะครับนะฮะถ้าสมมติเผื่อมีคนถามนะครับอ่ะฮะถ้าสมมตินะครับ ไม่ retire ออกไป3ใบเนี่ย คือมันจะได้รับคีหรือเปล่า มันจะไม่ได้รับคีนะครับ ก็คือเราต้อง retire การ์ดฝั่งตรงข้ามออกไป3ใบนะครับอ่าฮะคีเราถึงจะได้นะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับ Elixir Evolving Saber Dragon Reverse นะครับ ก็ใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับเจ้าการ์ดใบนี้นะครับ สำหรับผมนะสำหรับผมถามว่าโหดไหมก็คือโหดนะ ถามว่ามีข้อเสียไหมข้อเสียมีอยู่นะครับ ก็คือการใช้ counter blast เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลิ้นรวนนิดนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ รีวิว clan หมดแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะฮะ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe นะครับก็เพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับ ของเกม Vanguard Zero นะครับ แล้วก็รีวิวการ์ดอย่างนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม